ยังไม่รับงานนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือไม้ชิงชันนะครับปืนศูนย์นะครับ ตัวท็อปสุดนะครับ ท็อปสุดยังไงนะครับของแต่งเต็มนะครับ เต็มทุกอย่าง ปิดท้ายสแตนเลสนะครับ แกะลาย checker นะครับ หูก็วินนะครับ สแตนเลสปัดเงาให้ทุกจุดเหมือนเดิมนะครับ นี่คือไม้ชิงชันนะครับ ปีกซิ่งพี่หยองนะครับซุ้มพระนครนะครับ ชุดประกบปีกของพี่หยองเหมือนกันนะครับ นี่นะครับคนทำนะครับ ซุ้มพระนคร บางละจันนะครับ ก็ยังไม่รับงานเหมือนเดิมนะครับ ลำนี้ของพี่อุเทนนะครับ ลูกดอกพี่อุเทน ลูกดอกประจำซุ้มนะครับ ที่แถมๆไปนะครับลูกดอกที่ได้นะครับนี่นะครับคนทำคือคนนี้นะครับเจ้าของปืนลำนี้นะครับ ชิงชัน